รคต ครบหนึ่งร้อย เป็นปีที่ทรงมีพระราชสมภพครบหนึ่งร้อยสิบปีนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับทางพี่น้อง ที่อยู่ บริเวณที่สูงนะครับซึ่งเป็นโครงการปิดทองหลังพระก็มีความเห็นว่าเนื่องจากบริเวณพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลทุรกันดารเป็นพื้นที่ป่าเขา นะครับก็เลยจัดให้มีพิธี ถวายราชสดุดีหนึ่งร้อยสิบปีของสมเด็จย่าที่ตำบลขุนน่านนะครับที่นั่นมีอะไรบ้างครับท่านผู้ฟังครับ ที่นั่นเขามีโครงการสำคัญก็คือเป็นการอนุรักษ์ดินและน้ำนะครับจัดทำเป็นนาขั้นบันได นะครับแล้วก็เอานาขั้นบันไดนี่แหละครับมาปลูกเป็น พัฒนาในเรื่องของต้นน้ำนะครับ มีการนำเอาทำเป็นเขาเรียกว่าฝาย พื้นเมือง นะครับเพื่อชะลอน้ำ แล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมปลูกสมัยจากเดิมพี่น้องประชาชนนะครับ ส่วนใหญ่ชาวไร่ชาวนาเกษตรกรที่นั่นก็ ใช้พื้นที่ มากนะครับ คนหนึ่งก็ ถ้าจะให้ครบทั้งครอบครัวเลี้ยงครอบครัวได้นะครับเข้าไร่ก็ใช้พื้นที่ถึงหกสิบไร่ แล้วจะมีพื้นที่ที่ไหนล่ะครับหกสิบไร่ต่อครอบครัวก็ต้องไปบุกป่าฝ่าดงกันนะครับโครงการนี้นะครับใช้พื้นดินครอบครัวละประมาณสัก หกไร่นะครับ ทำได้นะครับสามารถจะเพิ่มผลผลิตได้อย่างดีนะครับนาขั้นบันไดเนี่ยมีประโยชน์มากครับท่านผู้ฟัง เพราะว่านาขั้นบันไดนั้นมันจะช่วยในเรื่องของการทำให้น้ำที่ไหลลงมาเนี่ย มีการสะสมลงไปในดินได้มากขึ้นแทนที่จะไหลผ่านไปครั้งเดียวก็จะลดหลั่นกันเป็นขั้นเป็นขั้นไป น้ำเหล่านี้ก็จะซึมลงสู่ดินนะครับแล้วก็เป็นการชะลอให้น้ำไม่รุนแรง นะครับก่อให้เกิดการพังทลายของหน้าดินนะครับก็เอาน้ำตรงนี้แหละครับมา ปลูกข้าวกันนะครับซึ่งก็ถือว่าได้ประโยชน์มากนะครับขณะนี้เนี่ยเราคิดว่า ข้าวสามารถจะพอกินในทั้งปีนะครับนาขั้นบันไดนี่ต่อไปในอนาคตนะครับนอกจากที่เราจะทำให้พี่น้องเกษตรกร รู้จักการทำนาขั้นบันไดแล้วเนี่ยต่อไปเราอาจจะพัฒนาเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวนะครับในอนาคตก็เป็นได้นะครับเพราะว่าพื้นที่ที่เป็นนาขั้นบันไดส่วนใหญ่ก็เป็นพื้นที่ที่สวยงามนะครับเหมาะสำหรับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่อไปนะครับท่านผู้ฟัง อีกงานนึงครับผมได้ไปเมื่อวันที่สิบเก้าตุลาคมครับ แหมเป็นงานที่สำคัญมาก เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาช้านานนะครับ เรียกว่าพิธีตานก๋วยสลากที่จัดที่วัดพระธาตุแช่แห้งที่อำเภอภูเพียงนะครับ ก็เป็นประเพณีโบราณเป็นประเพณีที่พี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ได้นำเอาสิ่งของปัจจัยต่างๆมาทำเป็นสลากพัด แล้วก็ให้พระภิกษุสงฆ์สามเณรจับสลากนะครับเพื่อที่จะไป แบ่งไปตามวัดวาอารามต่างๆในการนี้นะครับพี่น้องประชาชนมากันอย่างมากมายนะครับท่วมท้นทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นประเพณีอันยิ่งใหญ่นะครับมาจากหลายชุมชนมาจากหลายหมู่บ้านนะครับมารวบรวมปัจจัยกันที่วัดพระธาตุแช่แห้งนะครับ แล้วก็ความเชื่อก็มีอยู่ว่าเรื่องของตาลก๋วยสลากก็บอกว่ามียักษินีตนหนึ่งนะครับ มักจะทำความเดือดร้อนให้คนอื่นเขาอยู่เสมอ ต่อมาก็ได้ฟังธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็เกิดความเลื่อมใส นิสัยของนางยักษินีที่โหดร้ายก็กลายเป็นผู้ที่มีเอื้ออารีต่อบุคคลอื่น นะครับ ในที่สุดแล้วนางเครื่องเล่านะครับ ในที่สุดแล้วนางยักษินีก็นำสิ่งของที่มีอยู่มาแบ่งปันกันก็ทำเป็นสลากเพื่อให้พระภิกษุสงฆ์สามเณรมาจับสลากนี่ก็เป็นประเพณีโบราณพื้นบ้านของเราเป็นการรักษาเอกลักษณ์ประเพณีเก่าๆ ถือว่าเป็นความงดงามนะครับแล้วก็ใครเห็นใครก็แหมชื่นชมนะครับที่ผู้ศาสนิกชนทั้งหลายได้มาและปีนี้นะครับเป็นปีเขาเรียกว่าปีเถาะ ที่วัดพระธาตุแช่แห้งก็เป็นพระธาตุที่พระธาตุปีเถาะแหละครับซึ่งปีเถาะนี่ก็เป็นปีอันเป็นมหามงคลปีหน้านี้นะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับ แล้วก็เป็นปีที่ ถือว่า ผู้ที่เกิดปีเถาะนะครับต้องมาทำบุญที่วัดพระธาตุแช่แห้งเพราะเป็นปีพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะครับ ก็คงจะต้องเตรียมการนะครับในเรื่องของการความพร้อมในเรื่องของจะจัดงานนะครับที่วัดพระธาตุแช่แห้งเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศที่จะมาร่วมทำบุญ นะครับ ที่วัดพระธาตุแช่แห้งต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ระยะต่อจากนี้ไปนะครับ ตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดจนถึงวันแรมวันถึงมันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนะครับก็เป็นประเพณีทอดกฐินนะครับปีนี้ก็เริ่มนะครับ ตรงกันนะครับ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมก็เริ่มที่จะมีการทอดกฐินหลังจากออกพรรษานะครับจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนก็ครบ วันนะครับที่จะทอดกฐินกันนะครับก็พี่น้องประชาชนหลายท่านนะครับรวมทั้งวัดวาอารามต่างๆก็เตรียมการ นะครับถือว่าเป็นกฐินการเป็นกาลทาน นะครับนำเอา จตุปัจจัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นสบงจีวรนะครับน้ำดื่ม นะครับปัจจัยอันสำคัญนะครับมาถวายพระภิกษุสงฆ์นะครับอันนี้ก็ ขณะนี้ก็จะเริ่มนะครับในเทศกาลทอดกฐินวัดวาอารามต่างๆก็มีผู้จองกฐินรวมทั้งมีกฐินพระราชทานด้วยนะครับปีนี้ กฐินพระราชทานนะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จังหวัดน่าน กำหนดทอดกฐินพระราชทานก็มีอยู่สี่วัดด้วยกันนะครับท่านผู้ฟังที่สนใจอยากจะร่วมทำบุญเป็นกฐินพระราชทานก็วันอาทิตย์ที่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับก็ทอดที่วัด พระธาตุช้างคำวรวิหารอำเภอเมืองน่านนะครับเสาร์ที่หกพฤศจิกายนครับที่วัดพญาภู อำเภอเมืองน่าน วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนที่วัดพระธาตุแช่แห้งอำเภอภูเพียง แล้วก็วันเสาร์ที่หก พฤศจิกายนนะครับ ที่วัดบุญยืนอำเภอเวียงสานะครับอันนี้ก็ทอดสี่วัดก็คือวันที่สิบวันที่หกที่สองวัดหกพฤศจิกายนนะครับสองวัดคือวัดพญาภู และก็วัดบุญยืน แล้ววันอาทิตย์ก็มี วันอาทิตย์ที่สิบสี่นวัดช่างคำอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกาก็วัดแช่แห้งนะครับวัดพระธาตุแช่แห้งอันนี้ก็เรียนเชิญนะครับประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนที่ ใจบุญสุนทานเป็นสิริมงคลกับตัวเองนะครับร่วมทำบุญกฐินเพื่อได้บุญอันยิ่งใหญ่นะครับก็ร่วมกันต่อไปนะครับ ท่านผู้ฟังครับ อาจจะกล่าวได้ว่าจังหวัดน่านใน อีกไม่นานนี้นะครับก็จะเป็นจังหวัดที่ เราจะมีการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆนะครับซึ่งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว ผมเรียนท่านผู้ฟังว่า จังหวัดน่านนั้นเนี่ยเป็นจังหวัดเดียวนะครับที่ยังมีการรักษาเอกลักษณ์ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกาย ประเพณีวัฒนธรรมเดิมๆนะครับ ศิลปะจิตรกรรม ฝาผนัง นะครับ วัดวาอารามที่มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ภูมิ ประเทศที่สวยงามนะครับป่าเขาลำนำไพรนี่ ผมว่าในโลกนี้ มีไม่กี่จังหวัดแล้วครับมีไม่กี่พื้นที่จังหวัดน่านนี่นะครับเป็นจังหวัดที่ มีความพร้อมทุกอย่างที่จะให้นักท่องเที่ยวทั่วประเทศทั่วโลกมาดูกัน นะครับปีนี้ผมจึงกำหนดความฝันว่าเที่ยวน่าน แล้วจะฮักน่านนะครับ ก็บังเอิญครับวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมาตุลาคมนี่แหละครับ ก็มีการแข่งขันจักรยานกัน นะครับใช้ชื่อว่า Tour of ล้านนาตะวันออก ก็มีชมรมจักรยานทั่วประเทศครับ เข้ามาแข่งกันนะครับโดยใช้ จังหวัดน่านพะเยาเชียงรายนะครับแล้วก็แพร่นะครับสี่จังหวัดเป็นจังหวัด ที่ใช้เป็นสนามแข่งขัน ก็เริ่มจากจังหวัดแพร่มานะครับ แล้วก็มาที่จังหวัดน่านเมื่อวันที่ยี่สิบสอง นะครับ วันที่ยี่สิบสองตุลาคม นะครับ ท่านผู้ฟังครับการแข่งขันจักรยานเนี่ยมันเป็นการ รณรงค์ได้หลายอย่างนะครับ เป็นการเปิด การท่องเที่ยว นะครับ เป็นการ เชิญชวน ให้มีการใช้จักรยานนะครับเราดูความแปลกใหม่นะครับจักรยานแต่ละคันเนี่ย ราคาไม่ใช่น้อยนะครับบางคันนี่เป็นแสนบาทนะครับเอามาแข่งกัน และจักรยานนี่ไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับใช้แรง แล้วก็เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการที่สามารถประหยัดพลังงาน นะครับจังหวัดน่านของเราเนี่ย วันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมานี่เขาเขาแข่งรอบพื้นที่จังหวัดนะครับคือ ใช้พื้นที่ตอนในของจังหวัดเราเนี่ยเป็นสถานที่แข่งขัน นะครับแล้วก็เช้าวันที่ยี่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมาครับ ก็เป็นการแข่งจากน่านไปพะเยานะครับก็จะผ่านพื้นที่ของจังหวัดน่านเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันที่ ทำให้ไปดูไปชม เขาก็ชื่นชมกับธรรมชาติ ซึ่งเมื่อเขากลับไปเขาก็จะบอกกล่าวนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่จังหวัดเรานะครับ อันนี้